สำหรับคู่สมรสที่ต้องการวางแผนการมีบุตรในอนาคตนะครับ สามารถใช้เทคโนโลยีการทำหลอดแก้วร่วมกับกระบวนการการแช่แข็งตัวอ่อน เพื่อเก็บรักษาคงสภาพตัวอ่อนไว้ แล้วนำไปใช้ในอนาคตได้ครับ การแช่แข็งตัวอ่อนเหมาะสำหรับเป็นคู่สมรสที่มีอายุมากขึ้น แต่ยังไม่ต้องการตั้งครรภ์ในช่วงนี้นะครับ สามารถใช้เทคโนโลยีการทำเด็กหลอดแก้วร่วมกับการทำแช่แข็งตัวอ่อนเพื่อเก็บรักษาสภาพตัวอ่อนเอาไว้ในช่วงอายุนี้ แล้วทำการย้ายตัวอ่อนในช่วงเวลาที่ต้องการ นอกจากนี้ก็เหมาะสำหรับกลุ่มผู้ป่วยหรือคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องโรคบางชนิดเช่นโรคมะเร็ง หรือโรคบางอย่างที่ต้องการผ่าตัด หรือว่ามีรักษาโดยการทำฉายแสงหรือให้เคมีบำบัด ซึ่งอันนี้ก็ส่งผลกระทบต่อการทำงานของรังไข่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถใช้เทคโนโลยีการทำแช่แข็งตัวอ่อนเก็บรักษาตัวอ่อนไว้ก่อนทำการรักษาโรคนั้นๆนะครับ เนื่องจากในกระบวนการการแช่แข็งตัวอ่อนเนี่ยต้องทำการคัดเลือกตัวอ่อนก่อนที่จะทำการแช่แข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวอ่อนที่แช่แข็งอาจจะเป็นตัวอ่อนที่มีคุณภาพดี แล้วก็ภายหลังจากการละลายตัวสามารถทำการคัดเลือกเกรดของตัวอ่อนได้อีกครั้ง นอกจากนี้ก็สามารถทำการตรวจวิเคราะห์โรคทางพันธุกรรมหรือโรคที่มีโครโมโซมผิดปกติได้นะครับ เพราะฉะนั้นจึงสามารถเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ได้นะครับศูนย์ Nakornthon กิฟท์ เฟอร์ทิลิตี้นะครับพร้อมในการให้การดูแลรักษาภาวะมีบุตรยากนะครับและพร้อมกับให้คำปรึกษาการวางแผนครอบครัวและการวางแผนการตั้งครรภ์ในอนาคตนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ